ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมดีๆ ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยศรีปทุม AI Mini Hackathon วันนี้เป็นการตอกย้ำว่าเทคโนโลยี AI เป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำงานและการก้าวสู่สังคมในอนาคต
โจทย์วันนี้เป็นเรื่อง Prompt Engineer เนาะเขาจะได้สัมผัสนะครับสิ่งที่เป็นเรื่อง AI ในระดับเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยGenerative AI เนี่ยก้าวเข้ามานะครับแล้วก็มีบทบาทมากๆแล้วในสังคมปัจจุบันนะครับ ซึ่งการที่เขารู้จักเรื่องของ Prompt Engineer วันนี้จะทำให้เขาเนี่ยได้ติดอาวุธ
บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเรามีวิธีเอา tool พวกนั้นเนี่ยเอามาใช้งานเราก็ได้เนาะเราอยากจะแค่ใช้งาน AI ก็ได้เราอยากจะเฮ้ยเรียนรู้เรื่อง prompt engineer ก็ได้ หรือว่าเราอยากจะเฮ้ยจริงผมสนใจเรื่องการทำแอปมากกว่า AI เป็นส่วนประกอบ เราก็ไปเรียกใช้ API พวกนั้นก็ได้เหมือนกัน หลายๆคนน่าจะชอบ AI และอยู่กับมันไปนานๆนะครับ
ดูจากความหนาแน่นนะครับของน้องๆที่สนใจเนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับผม
เอาตรงๆก็เหนือความคาดหมายไปนิดนึงครับ ไม่คิดว่าจะได้ถึงที่หนึ่งทีแรกก็นึกว่าแบบจะได้แบบได้ที่top ๆแต่ว่าไม่คิดว่าจะดีดมาที่หนึ่งครับทางผมคิดว่า AI จะเป็นแบบนวัตกรรมในการมาเปลี่ยนโลกเหมือนพวกแบบอินเทอร์เน็ต เพราะแบบ AI จะทำให้แบบชีวิตของมนุษย์ง่ายขึ้น ไม่ได้มาแทนที่เหมือนที่คนอื่นเขาคิดกันครับ